สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆสุผู้สุคนจ้า อัน วันนี้มาดามอินเดีย มีโอกาสได้นั่งพักผ่อน จะค้าวพี่น้องค่ะ ก็เลยเสี่ยว ดอกไม้สวยๆมาอวดเพื่อนๆนะคะ ดอกไม้อ่าเป็นดอกไม้ที่ วันเกิดของมาดาม วันเกิดที่ผ่านมาอ่ามีเพื่อนๆแล้วก็คุณสามี เสด็จแม่ ซื้อดอกไม้ดอกกุหลาบดอกอ่าคาร์เนชั่นดอกไม้สวยๆ ดอกไม้ที่มาดามชอบค่ะ เพื่อนๆก็ซื้อมาฝากแล้วก็จัดงานวันเกิดให้มาดามหลายๆคนนะคะ วันนี้มาดามก็เลยมีโอกาสได้เอามาอวดเพื่อนๆค่ะ เอาไม่แม่นเอามาอวดหรอกพี่น้องค่ะเอามาให้เพื่อนๆชมเป็นกำลังใจให้มาดาม <laughs> อ่ามันก็สิโรยลายในจังหน่อยพี่น้องค่ะแบบว่ามันอันก็ หลายมือแล้วเพราะว่ามาดามก็ บ่ค่อยได้มีเวลาพี่น้องค่ะก็เลยเอามาใส่แจกันเอามาใส่อ่า อันนี้ไว้มันก็เลยสิ เอามาให้เพื่อนๆเมืองเนาะค่ะเนาะเอามาให้เพื่อนๆดู กุหลาบอันนี้คือกุหลาบ มีรูปหัวใจ มีมีการ์ดติดรูปหัวใจตรงนี้น่าจะบอกได้ว่าเป็นของคุณสามีนะคะ พยาบาลพยาบาลแล้วเป็นคนจังสี่แหละพี่น้องคะแล้วมาอันเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ให้เมียเรา เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะคะนี่คือไม่ต้องบอกก็นี่นี่ก็จะเป็นของพ่อใหญ่บ้านไม่ต้องบอกนะคะนี่คือของพ่อใหญ่บ้าน อันนี้ก็อ่าเป็นของ เสด็จแม่ย่า ช่อนี่เป็นของคุณแม่ย่า แล้วก็ให้เงินมาหนึ่ง หนึ่งหนึ่งร้อยริงกิตหนึ่งร้อยริงกิตก็หนึ่งพันบาทนะคะ ใส่มาตรงนี้ค่ะเสด็จแม่ย่า ให้ช่อดอกไม้แล้วก็ให้อา เงินมาตรงนี้ ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง มาคุยให้เพื่อนๆฟังนะคะคุณแม่ย่า ซื้อมาให้ลูกสะใภ้ค่ะ นี่คือของคุณแม่ย่าอันนี้คือคุณของสามีนะคะ ดอกกุหลาบพร้อมกับการ์ดรูปหัวใจนี่คือของคุณสามี ของคุณสามีเอามาเอามาเอามาให้ให้เสด็จเมียทุกๆปีก็สิเริ่ม จัดงานให้มาดามจังซี่แหละค่ะพ่อใหญ่บ้านกับครอบครัวพ่อใหญ่บ้านแล้วก็จะพาไปกินข้าวไปกินเลี้ยง ที่โน่นที่นี่ ช่อนี่ก็เป็นของ ครอบครัวของพี่สาวพ่อใหญ่บ้านพี่สาวพ่อใหญ่บ้านแล้วครอบครัวเพิ่น พี่สาว แล้วก็ลูกสาวเขาอย่างประมาณนี้พี่น้องคะแล้วก็ก็ ซื้อเค้กให้หนึ่งก้อนแล้วก็ของพ่อใหญ่บ้านหนึ่งก้อน ของอ่า พี่สาวหนึ่งก้อน แต่เสด็จแม่ย่าให้เงิน นะคะ อันนี้ช่อนี้ก็งามพี่น้องค่ะ มีกุหลาบสีม่วง กุหลาบสีม่วง มาดามก็มักสีม่วงๆแล้วก็มี น่าจะเป็นคาร์เนชั่นหรือกุหลาบกุหลาบหลากหลายสีนะคะ ก็เลยเอามาชมให้เพื่อนๆมาให้เพื่อนๆชมนำกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ก็มาดามก็ ภูมิใจเพิ่นก็จัดงานนั่น วันเกิดให้ทุกปีแหละค่ะพี่น้องค่ะ ตอนเช้าๆก็ไปวัดไปวัดแล้วก็ตอนเที่ยงก็ไปกินข้าวอาหารตามร้านอาหาร แล้วก็ยามมื้อแลงก็ไปดินเนอร์หม้องหั้นหม้องนี้ก็เพิ่น ก็ตามกำลังแรงที่เพิ่นนั่นเฮ็ดได้นะคะพี่น้องค่ะตามกำลังที่เพิ่นจะ ดูแลเราได้นะคะก็มาดามก็มาเล่าให้ฟัง เพราะว่าปีก่อนๆที่ผ่านมาน่ะมาดามบ่ได้เฮ็ด YouTube เนาะค่ะเนาะ มาดามไม่ได้ทำ YouTube ก็เลยไม่ไม่มีโอกาสได้รีวิว ไม่มีโอกาสได้โชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ วันนี้ก็ปีนี้ก็เริ่มสิทำ YouTube ก็มีอะไรเล็กๆน้อยๆก็เอามาแบ่งปันเอามาให้ เพื่อนๆได้ชมนำกันเนาะค่ะเนาะก็ เป็นกำลังอ่า ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเป็นกำลังใจให้มาดามเนาะค่ะเนาะขอบคุณ กำใจกำลังใจล้นหลามพี่น้องค่ะเว้าผิดเว้าถูกขอบคุณกำลังใจล้นหลามนะคะ ก็ก็ ขอบคุณกำลังใจให้ เพื่อนๆทุกคนที่ให้ให้กำลังใจมาดามเนาะค่ะเนาะ มีอะไรมาดามก็จะแบ่งปันความรู้หรือมีอะไร ที่พอจะให้เพื่อนๆได้ชมได้ก็จะทายแม่เมืองค่ะก็สิทายแม่เมืองบ่ว่าสิไป กินเลี้ยงหันนี้แน่เลยแต่ส่วนมากนั้น ก็สิไปกินเลี้ยงหันนี้แต่ว่าการว่าไปเที่ยวไปเมืองหันเมืองนี้ยังบ่ได้ไปพี่น้องค่ะไปชมสถานที่หม้องหันหม้องนี้ พ่อใหญ่บ้านเรายังบ่ว่างพี่น้องค่ะเราเราเรายุ่งกับงานเราอยู่เราเคลียร์งานเคลียร์หยังแหน่อันหลังจากที่อัน ช่วงโควิดเขาล็อกดาวน์มาหลาย <coughs> มามาหลายเดือน เกือบปีพี่น้องค่ะไปหันไปนี่บ่ได้แต่ว่าสามารถเฮ็ดงานได้แต่ว่าเคลียร์งานตรงนั้นตรงนี้ยังบ่ ยังบ่เรียบร้อยนะพี่น้องมาดามก็ไปไสบ่ได้บาดนี้ก็ เลยเป็นอิหยังที่แบบว่าก็อยู่นำบ้านก็ก็แก๊กๆเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเฮ็ดอันนั้นอันนี้แต่ว่าสิไปอัน enjoy คือตั้งแต่สมัยที่เพิ่นยังบ่ล็อกดาวน์นั้นยังบ่ได้พี่น้องค่ะเพราะยบ้านเรางานหลายเราเคลียร์งานของเรานี่โอ้ยพี่น้อง มาดามก็แล่นซอยเราเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่แล้วก็ ไปสวนไปหันไปนี่พี่น้องค่ะอืม ไปสวนไปหันไปนี่แน่ แล้วก็ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดามก็สิมีเรื่องดีๆมาเล่ามาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามาดามก็ไปประสบพบเจอมาอ่า คลิปต่อๆไปก็ ให้เพื่อนๆมาติดตามติดรับชมว่ามาดามสิมีหยังมาเสนอ ให้เพื่อนๆได้ชมได้ฟังกันนะคะ จากประสบการณ์ชีวิตของจริงของมาดามที่อาศัยอยู่ในในประเทศมาเลเซียเกือบ ยี่สิบ ปีนะคะ เดี๋ยวมาดามก็จะมาแชร์ประสบการณ์ชีวิต ให้เพื่อนๆได้ฟังกันแล้วก็ได้รับรู้กันเนาะค่ะเนาะเพราะลางคนเพิ่นก็บ่เคยมาเที่ยวประเทศมาเลเซียเพิ่นก็บ่รู้ว่าเออการใช้ชีวิตหรือว่า มีหยังแหน่ก็ อ่ามีหยังแหน่อั่นแตกต่างกับประเทศไทยเราบ่หรือต่างประเทศแหน่บ่มาดามมาแชร์มาเว้าให้ฟังแหน่อ่าเพื่อนผู้ลางคนเพิ่นก็ถามมาเนาะค่ะเนาะก็หลังจากอ่ามาดามอัดคลิปนี้แล้วมาดามก็มีงานสิไปอั่น อยู่พี่น้องค่ะ อืม เดี๋ยวมีงานหยังเดี๋ยวมาดามสิมาบอกอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องค่ะก็อ่า สิมาอัปเดตสิมาอั่นเล่าให้ฟังค่ะว่ามาดามไปงานอิหยังเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก่อนสิเอ่อไปก็ สิมาอ่าขอบคุณเพื่อนเพื่อนๆทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะที่มาให้กำลังใจมาดาม ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหรอกค่ะเอาดอกไม้สวยๆมาฝากกันนะคะเอาดอกไม้สวยๆมาฝากอ่าเพื่อนๆเนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ อ่า ก็ พรขออวยพรให้เพื่อนๆนะคะว่าอ่าทุกมื้อนี้โรคภัยก็แฮ่งหลายเนาะค่ะเนาะก็ ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อค่ะเด้อสุผู้สุคนบ่ว่าสิเป็นอ่าประเทศไทยหรือต่างประเทศหรือ ทั่วโลกค่ะทั่วโลกทุกๆประเทศเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ อ่าบ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งโขงฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาหม้องใดก็ ทั่วโลกนะคะก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยจากโรคภัยที่มีอยู่ทุกมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงอ่าเนื่องใน วันอ่าเดือนนี้เป็นเดือนของวันเกิดมาดามนะคะก็มาดามก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคนอ่าปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะค่ะเนาะ ให้ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีไม่ว่าจะอ่า อ่ามีเรื่องหลายๆอย่างเข้ามาเราก็จะสู้ไปด้วยกันนะคะเป็นกำลังใจให้สุสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะอยู่รอดปลอดภัยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่าง อ่า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ละค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ